ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
วันนี้วันที่
28ครับ
นับจาก
วันเข้าพรรษาครับ
เหลืออีก
61 วันครับ
ก็จะออกพรรษากันอีกแล้ว เพราะผ่านวันปีใหม่มาได้กี่วันจ๊ะ
237 วันครับ
ใครสั่งสมบุญทุกวันบ้าง
สาธุ
สา ธุ เราเกิดมาทำไมจ๊ะ
ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
พระนิพพานอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ภายในตัวของเราครับ
เริ่มต้นที่
ศูนย์กลางกายฐานที่7เหนือสะดือ2 นิ้วมือครับ
ด้วยวิธีการ
ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆครับ
ใครบ้างที่ทำไม่ได้จ๊ะ
คนตายคนบ้าคนที่ไม่ได้ทำครับ
คนดีๆอย่างพวกเรานี่ทำกันได้ไหมจ๊ะ
ทำได้ครับ
ถ้า
ได้ทำ
ทำไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ทำครับ
จ้าก็จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิม ให้คล่องปากให้ขึ้นใจ ให้เข้าใจแล้วก็ต้องรีบทำกันให้ได้อย่างด่วนจีกันเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะนักเรียนใหม่ก็จะต้องศึกษาไว้ เพื่อการดำเนินชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด เพราะความผิดพลาดเป็นอันตราย เนื่องจากมีอบายทุคติวินิบาตนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานรองรับอยู่ เราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาไว้ เราจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์กันนะจ๊ะ วันนี้หลวงพ่อก็ทำบุญสร้างหลังคา มหารัตนวิหารคดเพิ่มไปอีก5 ตารางเมตรรวมเป็น7โมดูล200 ตารางเมตร
สาธุ
บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีเพิ่มไปอีก5 ตารางเมตรรวมเป็น7โมดูล200 ตารางเมตร
สาธุ
บูชาธรรมวิญญาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเพิ่มกันอีก5 ตารางเมตรรวมเป็น7โมดูล200 ตารางเมตร
สาธุ
ทำกฐินรายวันปีพุทธศักราช 2550 เพิ่มขึ้นอีก1กองเป็นกองที่
สาธุ
บูชาธรรมโดยพระอาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้นำบุญธรรมภาคนครหลวงหนึ่ง
สาธุ
ขออนุโมทนาสาธุการให้โดยเร็วรอยแรงรอยลวดรอยล้นฟ้าเลยทุกวันเลยไม่อั้นเลยสัจจันสะบ้านหันแหลกนะลูกนะ
สาธุ
ให้โดยบุญและบารมีเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะจ๊ะ
สาธุ
ขอแบ่งบุญนี้ให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
สาธุ
นี่ก็ใกล้ 4 โมงเย็น ที่เราจะต้องไปทำกิจกรรม รับบุญพิเศษ ทำความสะอาดพื้น มหารัตนวิหารคต บริเวณชั้นหนึ่งทางด้านทิศใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็ทำความสะอาดเก้าอี้พระใครเตรียมอุปกรณ์กันมาบ้างจ๊ะ สา
สาธุ
ธุ ดีจ้ะ ใครจะอยู่รับบุญบ้างจ๊ะ สา
สาธุ
ธุ ดีจ้ะ
<laughs>
<laughs> เมื่อเราเกิดมาสร้างบารมีเราก็ต้อง
สร้างบารมีครับ
ซึ่งมีทั้งหมด
10 ทานครับ
ข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมีครับ
นี่เป็นเบื้องต้นนะจ๊ะที่เราจะต้อง ทำกันแล้วก็ บุญญกริยาวัตถุ10 ประการต้องครบถ้วน บริบูรณ์บุญในวันนี้ก็เรียกว่าไวยาวัจจมัย
ครับ
เป็นหนึ่งในบุญญกริยาวัตถุ10 ประการคือเป็นทางมาแห่งบุญ พิเศษของเรานะจ๊ะเราก็จะต้องทำ อย่าไปคิดว่าเป็นงานต่ำต้อย งานของผู้จัดการบ้านที่บ้านเราทำ
ครับ <laughs>
ไม่ใช่นะจ๊ะ นี่มันบุญของเรานะเราทำเราก็ได้ และตอนนี้เป็นบุญยสถานคือสถานที่เป็นบ่อเกิดแห่งบุญ ถ้าเราไม่รีบตักตวงในตอนนี้แล้วเราจะไปตักตวงในตอนไหน เมื่อ ความพร้อมมันมีทุกอย่างเลย ลมหายใจแล้วก็มีร่างกายแล้วก็มี ความแข็งแรงเราก็มี สถานที่ก็มีเนื้อนาบุญก็มี และเราก็รู้ว่าบุญนี้พิเศษในวันนี้เราจะไปรองรับบุญใหญ่ในวันพรุ่งนี้อย่างไร
ครับ
ดังนั้นไม่มีเหตุผลใดที่ เราจะไม่รับบุญพิเศษกันในวันนี้นะจ๊ะ และอย่าลืมอย่างเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เตรียมมาเถิด เรา มีห้อง เล็กๆห้องพิเศษเก็บอุปกรณ์อันนี้
ครับ
เหมือนท่านอัปปมาทเศรษฐีเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ท่านอยู่ในภาวะที่มีคนคอยบริการรับใช้ดูแลท่านเยอะแยะ แต่ว่าพอถึงเรื่องเป็นทางมาแห่งบุญบุญญสถานี ท่านก็จะไม่ขาด ก็จะมารับบุญจะมีห้องพิเศษตู้พิเศษเก็บ อุปกรณ์สำหรับ บุญพิเศษม็อบสะอาดนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
นี่ก็เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ที่ เราควรจะมีทุกบ้านเพราะบุญพิเศษนี้ เรามีกันตลอดชาติเลยจ้ะ
ครับ
นี่นะจ๊ะ เตรียมครั้งเดียวแต่ใช้ได้หลายครั้งจนกว่าเราจะตาย
ครับ
นี่จนกว่าจะตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมาเอาบุญพิเศษตรงนี้ซะ เราจะได้มีวรรณะผ่องใส จะได้เห็นแต่สถานที่รื่นรมย์ แล้วก็ จะได้รับการยกย่องในทุกสถานที่ให้เกียรติ ยกย่องเทิดทูนในทุกสถานที่ เราจะได้ที่ที่เป็นพิเศษสำหรับเราเสมอ
ครับ
ในทุกๆโอกาส ที่เราบังเกิดขึ้นในกายมนุษย์นี่นะจ๊ะ
อืม
วัน พรุ่งนี้ เป็นวันธรรมชัย จันทร์ที่ 27 สิงหาคม จะมีพิธีเทคอนกรีตเสาค้ำฟ้ามหารัตนวิหารคตชั้น 2ด้านทิศใต้ฝั่งตะวันตกเวลา 17.00 น.ใครจะมามั่งจ๊ะ สาธุ
สาธุ
นอกจากมาตามลำพังแล้วเราจะไปชวนคนอื่นมาด้วยใครมั่งจ๊ะ สาธุ
สาธุ
มาเลยเราจะได้ เป็น บุคคลในประวัติศาสตร์ และเราก็จะได้บันทึกภาพร่วมกัน เอาไว้สำหรับทบทวนบุญ ซึ่งเมื่อการเวลาผ่านไปเห็นภาพนี้ทีไรเราก็จะปลื้ม บางทีเราไปนั่งนึกเองเนี่ย มันจะไม่ ชัดเจนเท่ากับ ภาพที่ เรา ถ่ายรูปร่วมกันนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็เรามาทบทวนบน ขึ้นจอ DMC เนี่ยดูกันไปพร้อมๆกัน เราจำได้ตรงนี้ตรงนั้นวันนั้นเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ชัดเจนมากเลย ดังนั้นวันพรุ่งนี้ มานะจ๊ะ ไม่ต้องลามาเลย
ครับ
เราเลื่อนเวลามาให้เวลาที่ดีที่สุดในเวลาสว่าง 17.00 น.อ๋อแต่เรามีบุญพิเศษตอน
ตอนเพลครับ
เพลด้วยนะบุญพิเศษคือ
ครับผม ถวายกองทุนยา
ถวายกองทุนยา ถ้าเรารวยเป็นบรมเศรษฐีแต่ป่วยเนี่ย
<laughs>
สมมติรวยจริงมีสมบัติตักไม่พร่องอย่างนี้นะแต่บอก โอ้ ช่วยประคองไปตักหน่อยเถอะ มีคนหิ้วปีกซ้ายปีกขวามาอย่างเงี้ย
โอ้
เพราะความเจ็บป่วยของเรา
ครับ
เอาไหม
ไม่เอา
กลับเดินไปอย่างสง่างามไปถึงจ้วงส่งเลย
เออ
เอาไง
สง่างาม
สง่างามเอาแข็งแรงเลย
แข็งแรงครับ
อ่อนแอเอาแข็งแรงนะ
ครับ
นี่บุญพิเศษ ตอน 11.45 น.
ครับ
ณ หอฉันคุณยายอาจารย์
พอใจ ครับ
แปลว่ามีบุญทั้งวัน ดังนั้นเราก็ต้องเอาบุญทั้งวันนะสิ
ครับ
ก็ไม่ต้องลา
มาเลย
มาเลย เรารู้วิธีการอยู่
ครับ
เรื่องนี้นะจ๊ะนี่ไม่ใช่สนับสนุนให้หนีงานไม่ใช่นะ
ครับ
แต่ว่าให้เดินออกมาทำเอาบุญ
สร้างบารมี
แล้วเอาบุญไปฝากเขา
ครับ
นี่จ้านี่ วันนี้คงไม่คุยเยอะหรอกเพราะเดี๋ยวจะต้อง ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวกัน แต่พรุ่งนี้มากันนะจ๊ะมากัน หมดเนี่ยจำหน้าได้หมดเลยนี่ <laughs> พรุ่งนี้ห้ามขาด <laughs> แล้วก็ไปปฐมนิเทศผู้ที่เราจะไปชวนมาด้วยว่า มาช่วยกันสถาปนาวัฒนธรรมชาวพุทธ ซึ่งหมู่คณะของเรา ทำกันอย่างไรนะจ๊ะ
ครับ
ก็ให้เขาทำกันอย่างนั้น ปฐมนิเทศก็เรื่อยมาเลย แนะนำเข้าไปเขาจะได้ทำได้ถูกต้องเราก็จะได้บุญ ในการชวนคนทำความสะอาดในการสร้างความดีแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่ เรามาถึงแสงสว่างก่อน เราก็ จะต้องทำหน้าที่ไปชักชวน พี่น้องวงบุญของเราที่กระจัดกระจายกันไปอยู่นะจ๊ะ จะต้องมาเชื่อมกันด้วยสายบุญเวลาไปเกิดก็จะได้ ไปเกิดในเทวโลก จะได้อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
เรามาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์ก็ อยู่เป็นหมู่เป็นพวกเดียวกัน
ครับ
ใกล้ๆกันนะก็มาสร้างบารมีกันอีกพอเจอหน้าก็เหมือนคนคุ้นเคยกัน นี่เพราะเราสร้างบุญร่วมกัน
ครับ
บุญที่สร้างร่วมกันพอเจอหน้าแล้วมันจะเกิดความผูกพันกันเป็นพิเศษทีเดียว
อืม
อย่างที่ เราก็ไม่ทราบเหตุผลในตอนนั้นเลยเอ๊ะเพราะอะไร
ครับ
แต่เห็นแล้วอยากจะชวนทำความดีกันอีก
อืม
นี่นะจ๊ะเพราะเคยสร้างบุญร่วมกันมา ดังนั้นไปชวนเขา เอามาทำบุญ วันนั้นไม่ใช่เป็นวันอย่างไรคงวันนี้คงไม่คุยนะ เอาเวลาไม่พอเดี๋ยวเราจะได้ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้ดีทีเดียว วันนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมกัน นึกถึงบุญที่ ทุกบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ ติดอยู่ตรงนี้ ทำใจให้ชุ่มๆ ขออนุภาพแห่งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปุคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมา นับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจำกิรู้ ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาก้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฟัง จะได้มี อุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา ปฏิบัติธรรมะก็ขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวอยู่รับบุญพิเศษกันนะจ๊ะ